จุกรูจุกรู Where are you Show us show เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันตอบมันตอบ
ใช่ไหมได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
เออมันตอบวิทยุ <laughs> ใช่ไหม
Hello เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย what's your name
เอ้ย again again เอ้ย
เออ again say again what you say what you say noob
again again เออมันนี่อยู่แถวนี้ให้มันตอบกูสองรอบเลย
Say can you say again
เอ้ย เออ โอ้ยเงามันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ชื่ออะไรวะ
where you go where you go bro where you go come here come here
อย่ามันพูดอย่ามัน พูด อย่ามันพูดอย่ามันพูด โอ้ แพ็กจะเกิดใหม่ไหม
กูตายแล้วกูตายแล้วสู่สุคติแล้ว
ซูซูกิ
กูว่าแล้วมันต้องเล่นกูมันเดินใส่กูกูเดินจุกจุกกับเก้าอี้จุกกับโซฟามันยังวิ่ง
ที่บาทา ต บบ่อยตบบ่อยตบบ่อยอย่างนี้แหละตบบ่อย
สบประมาทนี่กูประมาทประมาท
เพลงมาก
น้องผม
อะไรกันนี่โดนผีเล่นงั้นหรือ
เอ้ย hello เราเพื่อไปเปิดไฟกันเถอะ
เออมันต้องเปิดคณะก่อนเพื่อนเพราะเราปิดคณะไปแล้ว เพื่อนระวังให้ดีนะระวังให้ดี
เปิดดักก่อนเลย
ผี มันอาจจะดักฆ่าก็ได้
Hello
ผีมันโอ
Where are you
้ ไฟสว่าง
Noob noob
ไปด่ามันนุ่มๆเดี๋ยวโดนฆ่าเหมือนกูนะเว้ยเหี้ยมันโกรธกูเว้ย
ยูซูโปรยูซูโปร
อยู่สุโปรไอ้ตัวอยู่สุโปร
มาแก้ตัวตอนนี้ไม่ได้แล้ว
bro
เฮ้ยมันอยู่ห้องนี้ห้องเดิมในห้องที่กูตายมันอยู่ห้องนี้แหละรีโมทเอเลย
ไอ้เนี่ยมันตอบกูหน้าห้องเนี่ยเมื่อกี้
เออ
ตอนที่ตอนนั้นจะโผล่มา Hello
ไอผีไอ้แก่ถือเคียวอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันเดินมาอีกแล้ว เดี๋ยวกูดูกันมัน
ไอ้แน่มัน
ไม่รู้อ่ะกูมองไม่เห็นมันนะ
<laughs> เอามึงดูได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะกูเป็นวิญญาณอ่ะผีก็น่าจะเห็นผีป่าวะ
<laughs>
เดี๋ยวกูบอกให้ว่ามันมาตรงไหนอ่ะเดี๋ยวดูให้
เย้
กูเปิดไมค์พูดกับผีได้ป่าวะ
อะไร
Why you kill me bro Why you kill me
Down, motherfucker.
Man
Why you kill my friend bro
down
Man down, motherfucker.
I am joking my friend why you
มา เปิดหนาวว่ะใช่ไหม
<laughs> kill me
เสียงอะไรวะ
ทีม <laughs> เอ้ยได้ยินไหมถ้าเปิดไมค์แล้วกูตายเงี้ยพูดพวกนายได้ยินไหม
ปกติมันพูดได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินสิมันต้องได้ยินกันเองนะเนี่ยฮัลโหล
ไม่ได้ยินในเสียงใน Discord อะ
โอเค เฮ้ย นี่ไงกี่ขีดวะ
แม่งเขียนอยู่ไอ้มาวะ
<laughs> บอลเล่นกับมันก่อนให้มันโกรธนะบอล
Why you kill my friend bro?
เออ why you kill bro เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ชั้นสองป่าวะ
เอ้ย hello เออว่าชั้นสองเลย
โอ้ยอย่าใครตั้งกล้องไว้หน้าทางเข้าเลยวะ มันฆ่ากูรอบ สองได้ป่าวะ
Where are you?
ชั้นสองสว่างเกินลงข้างล่างดีกว่า
Where are you?
โอ้ทำไมบ้านมันสว่างขนาดนี้วะ เอ้ยปิดไฟหน่อยดิ
นะตั้ง หน่อยปิดแล้วเพื่อน
ไอ้ดิศพ่
นี
โอ้
พี่ตกใจหมดเลยสัตว์กล้อง
กล้องไอ้มาตั้งกล้อง เฮ้ยโอ้ไอ้มาร์คมันเป็นงานว่ะมันเอาสมุดมาวางห้องนี้เหรอ
เฮ้ย Where are you bro?
Give us a sign bro please please
อีปออซอย
don't kill us แต่มันฆ่ากูไปแล้ว
<laughs>
ต้องไปด่ามันไปแกล้งมันให้สมกับที่มันฆ่ากูไป
อืม
ไม่ยอมเลยกูไม่ตายฟรี
เออมันปิดไฟปิดไฟกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแกล้งแล้วมันแกล้งเราแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You so noob bro, you so noob.
เฮ้ย เออ you so noob motherfucker
เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟไม่ได้
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยแต่เสียงมันอยู่ห้องน้ำตรงเนี้ยบอล
จัดเลยเพื่อน
ว้ายโอ้มันเดินต่อได้กูเลยยี่ตกใจหมดเลยมันมาแล้วมันอยู่ห้องโถงมันมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กระเกน
มันมาอีกแล้ว มันมา
ตายไอ้เหี้ยมาตายตายมึงโดนแน่มันเดินมาด่ามึงไอ้เหี้ยตายแน่เอ้ย อ๋อ
ไอ้
มันแดงหัวกูแล้
second
ว
ไม่ดาวไม่ดาว the second one bro
แมนดาวมาเดอะฟักเกอร์
the second one มันอยู่มันเดินมาแล้ว
มันอยู่ไหนวะนี่
the second one why you kill us bro please ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
อ๋อมัน มัน
ใครอยู่คนเดียววะเหี้ยใครอยู่คนเดียววะ
ไอ้มาร์ค
มึงโดนผีหลอกได้มากมึง
เดินเดินทะลุไอ้มาร์คไปไอ้มาร์คเดินทะลุกูมาแดกกูเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูขำยิ่งหายเลย ไอ้มันล็อกไอ้เหี้ยมันล็อกตัวไอ้เหี้ยมันล็อก
กลับได้
เฮ้ยเรากลับกันเถอะเราไม่ยอมตายฟรีไอ้มาร์คไปเกเคในพวกกูก่อน
เออมาร์คมึงอีกกลัวเหรอมาร์ค
ไอแพดดีนเขาไม่แพดดีน
ได้ได้ยินแล้วอ้าวอยู่ๆบางทีก็ได้ยิน
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว อยู่เนี่ย
มาให้หายนะ
เออมาหาย เฮ้ยเราทำคอนเทนต์นี้ดีไหม ตายถ้าเราตายหมดเกมมันจะจบแบบไหนวะเรายังไม่เคยตายหมดเลยใช่ไหม มาร์คไปให้มันฆ่าดิ
นี่ไง
แล้วไปอยู่แล้ว
เอ้ย where are you?
เฮ้ ยไม่เอามานี่ไม่เอาไม่ให้มัน
ไปไหนมาร์คอย่ากลับมาก่อน
เออ มาร์คเข้าไปอ่ะไม่ใช่เพื่อนพวกกูนะดูดิพวกกูเป็นวิญญาณกันหมดอ่ะ
เออ
สัตว์
ไม่นอนอยู่
มึง
น้องเลยนะ
สองตัว
เออ
สองตัวอยู่ในห้องนะมา
มึงเป็นคนอ่ะมึงไม่ได้นะ
เออมีความเป็นคนอยู่ปะวะ
เออ
มาร์ค
มึงเป็นคนมึงทิ้งเพื่อนได้ไงเนี่ยเพื่อนเป็นวิญญาณมึงก็ต้องมาดิเฮ้ยไม่เอา
เออ อยู่ปะวะ เป็นเพื่อนกันปะวะโอ้โหอะไร
เออโอ้ดูค่าสมองมันไปทำอะไรมาวะมันเหลือตั้ง39
เออ
มาหมอทำไมหมอไม่เล่น
เออ มันกลัวเราแต่ว่า
หมอ
มันกลัวเราว่า
ทำไม ถ้ามึงไม่ไปกูจะหักคอมึงนะหมอมึงต้องไปสู้กับมันแก้แค้นให้กูด้วย
โอ้โห โอ้ยหมอเดี๋ยวกูจะ
เนี่ย
report channel หมอกเลยน้อยด้วยเนาะถ้ามึงไม่ช่วย
เออกูจะ report มึงนะถ้ามึง ไม่สู้มันนะเอาไม้กางเขนไปตีหน้ามันเลย มึงสวดไบเบิล มึงโยน
เออแม่ง
เออ
เขามี
ไอ้เหี้ยศพ
เอ้ย
เฮ้ย ไอ้มือไม่หักเลย มือหัก เฮ้ยโอ้โหคนถือไม้กางเขนยืนอยู่หน้าประตูไอ้
มึงยืนทำไมกันนะ
ใช่
นี่มามันอยู่นี่นี่
เคล็ดขัดย่อมึงย่อทำไม
ห้องนี้
เออมันอยู่ห้องเนี้ยมาห้องเดิมอ่ะห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำมา
ห้องน้ำห้องน้ำ
เอาสมุดไปมาห้องน้ำดิ
เหี้ย โคตรเฟลอ่ะ
fail อะไร
เรียกว่าอะไร
fail อะไรแค่เราตอบถูกมันก็ได้ตังค์แล้ว
เออ
ตายตังค์มันไม่ลดหรอกเว้ยมึงเชื่อกู
เนี่ย เออคอมพีเลยด้วย
ไปเออ ไปดูหน้าตาผีว่ามันสวยขนาดไหนไปดู
เออผู้หญิงไอ้ซันด้าแน่นอน
เออ ผู้หญิงอ่ะโอเลเอเลยนะโอเลเอ
คนไม่อาบน้ำ
นี่เพื่อนเลย
<laughs> โอเด
เพื่อน
เออโอเด
เราไปลองกินหอยมันฟังหรือเปล่าวะมันเลยมาฆ่าเรา
แพ็กไม่ลงจี้หอยหรือเปล่ามันเลยมาฆ่าแพ็กก่อนเลยอะ
เออ ที่จริงมันน่าจะอยากได้เขาไปเป็นเพื่อนเนี่ยมันเห็นเรา friendly ไง มันก็เลยแบบเอาเขาไปเป็นเพื่อนไง
อ๋อ
ก่อนเลย
ไม่ใช่แบบแพ็กตะโกนเรียกมันบ่อยหรือเปล่ามันเลยแบบเรียกกูดีนักมา
เออ เออมันบอกเออไอ้เหี้ยนี่มึงมาอยู่กูมาอะไรเงี้ย
เรียกกูดีจังเลยเนี่ย
มาร์คไม่อยากอยู่กับเพื่อนเหรอมาร์คทำไมนายทิ้งเพื่อนอ่ะ
เออ กูไม่อยากเดินกับพวกกูเหรอวะเนี่ย
ทำไมนาย เออมึงทำไมมึงทำตัวแบบเนี้ย
เออไม่อยากเล่นเพื่อนแล้ว
ทิ้งเพื่อน
โอ้โหเรียนกันมาตั้งแต่สมัยปวชมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เออ 5 ปี 6 ปีเนี่ยโอ้
คือโอ้โหไร้ความหมายเลยเหรอมากูอะไรวะเนี่ย
กะจะทิ้งเพื่อน เนี่ยเดินอยู่แต่ขอบประตูเนี่ยเป็นอะไรกับขอบประตูมึงเข้ามาดิ
เป็นญาติห่างๆหรือเปล่า
กู เออมันลื่นมันลื่น
แก้แค้นให้กูก่อนแก้แค้น
ญาติห่าง
กล้องกูดูกล้องก่อน
เอามาดูกล้อง
ๆกล้องก่อนดูกล้องก่อน
มึงต้องไปเซตห้องใน อันนั้นในอ่างอาบน้ำมันอยู่ในนั้นแหละมันอาบน้ำอยู่ผีอ่ะ
ขอบกูทั้งสองรอบไปแล้วไปตรงนั้นน่ะ
เออ มันกอดพวกกูสองคนเลยอ่ะมันรักกูขนาดไหนอ่ะมึงดูดิ
เออมา
เออ
<laughs>
เออ
มึงไม่อยากให้มันกอดมึงบ้างเหรอ
มึงเออมึงไม่อยากได้รับความรักจากหมาม้าเหรอวะฮะ
เออความรักความอบอุ่นนะมาร์ค
เออเนี่ย ยายจะร้องโอดีเพื่อนเอ๋ยให้ฟังอ่ะเข้าไปดิ มึงจะเดินกลับทำไมเนี่ยมันอยู่ห้องนี้
มึงจะถึงห้องอยู่แล้วมา
บอก
โอ้
เอา
คิดถึง
ยอย่าให้
เปิดไฟเปิดไฟ
มาร์คดีไนท์ด้วยเออ
สู้ๆดิวะ
คือต้องประกาศศักดามาร์คดีไนท์พวกผีมันรู้
มิเออ เออเนี่ยเรียกชื่อมันเรียกชื่อมันมันชื่อแซนดราแซนดราเรียกชื่อมัน
เปิดไมค์หามันดีมาก
เออเนี่ยมันอยู่ห้องน้ำเนี่ยมันนอนอาบน้ำอยู่เนี่ยกูเห็นผีแล้วเนี่ย
กูจาก โอ้เด้เพื่อน
จากไปมอสหน่อย
ผีมันสปาวห้องน้ำเว้ยถ้ามึง
รู้จัก
มาอยู่ใกล้ๆอ่ะมันก็ทำอะไรมึงไม่ได้ไง
เออมึงเอาสมุดไปวางไว้แม่งเขียนไปยืนรอดิ
เออทำ quest หน่อยดีวะเราจะได้ตังค์เยอะๆอะ
เออเป็นไหมเนี่ย
เออ ผม เอ้ยสู้ๆไว้เพื่อนเนี่ยมามึงจะไปเอากล้องไปตั้งเลยเว้ย ดูรับยุทธศาสตร์เขาจะทำ
เฮ้ยทำงานเว้ย ทำงานแล้วเว้ยสัตว์ใจความตั้งใจเดียว
เออ
ถือเดินกลับรถหน่อยเสียดายข้างใหม่
มัก มักเลย โอ้มักนี่คือเทคนิคขั้นสูงครับเทคนิคขั้นสูง
มาข้างบนมาข้างบน
โอ้เหล็กเดินเหล็ก